ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของบิ๊กไบค์ขนาดกลางนะครับ ห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ ซีซี ในเมืองไทยของเรา ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับ Honda ได้มีการเปิดตัวบิ๊กไบค์ขนาดกลาง สอง รุ่นนะครับ ก็คือ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ และ CBR หกห้าศูนย์ เอฟ ในงาน Motor Expo นะครับ ช่วงปลายปี ห้าหก โดย Honda ออกแบบเครื่องยนต์นะครับเป็นแบบ สี่ สูบเรียง ให้พลังแรงม้าที่สูงกว่าคู่แข่งขัน และมีราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับโดย ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นวางราคาไว้ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ขณะที่ CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นวางราคาไว้ที่ สามแสน บาทถ้วนครับ โดย Honda ต้องการเปรียบเทียบราคากับคู่แข่งขันรายสำคัญก็คือ Kawasaki รุ่น Ninja หกห้าศูนย์ และ ER-6N นะครับ ซึ่งวางราคาไว้ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นแพงกว่าเพียงแค่หมื่นเดียว แต่เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบเรียง ขณะที่ Ninja หกห้าศูนย์ นั้นนะครับมีราคาถูกกว่าหรือว่า CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นแพงกว่าเพียงแค่ เก้าพัน แต่ได้เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงที่มีพลังแรงม้าสูงกว่า ดังนั้นนะครับยอดขายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทั้ง CBR หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นั้น ได้สร้างยอดขายอย่างเป็นกอบเป็นกำให้กับ Honda และสามารถเอาชนะคู่แข่งอย่าง Kawasaki ได้เพียงแค่ปีแรกของการวางจำหน่ายเท่านั้น และในปีนี้ครับในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ทั้งสองรุ่นก็ยังคงเป็นพระเอกและพระรองของ Honda อย่างต่อเนื่อง โดย ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับทำยอดขายเป็นอันดับที่หนึ่งในตลอดช่วงปีที่ผ่านมา รวมถึง CBR หกห้าศูนย์ เอฟ เป็นอันดับที่สองครับในยอดขายที่สูงสุดรองลงมา จากนั้นนะครับอันดับสามเป็นของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ Sport Adventure สองสูบเรียง ห้าร้อย ซี ซี อีกรุ่นหนึ่งของ Honda โดย ER-6N นะครับทำยอดขายอันดับที่สี่ และ Versys หกห้าศูนย์ นั้นมาอันดับที่ห้า จะเห็นนะครับว่าทั้ง Honda แบบ สี่ สูบเรียงและ สอง สูบเรียงนั้นมียอดขายที่นำคู่แข่งขันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยเฉพาะยอดขายในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ Honda สามารถทำตัวเลขได้อย่างเรียกว่ามากมายเหนือกว่าคู่แข่งขันทุกค่ายในขณะนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ Kawasaki ได้มีรุ่น One Can หกห้าศูนย์ รุ่นใหม่นะครับ รถมอเตอร์ไซค์สไตล์ cruiser ออกมาช่วยเสริมทัพให้กับ Kawasaki ขณะที่ Honda ยังไม่มีประเภทนี้ในมือครับ ตลอดช่วงเวลากว่า สอง ปีที่ผ่านมานะครับของการวางจำหน่าย CBR หกห้าศูนย์ เอฟ ซึ่งมีประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ที่เหนือกว่าคู่แข่งขันแบบ สี่ สูบเรียงนั้น เป็นการชี้เห็นครับว่าแม้จะมีราคาที่สูงกว่ารถในตระกูล ห้าร้อย ซีซี ของ Honda ด้วยกันเอง ก็ยังสามารถทำยอดการขายได้สูงกว่านะครับในตระกูล ห้าร้อย ซีซี อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งก็เป็นการยืนยันได้ชัดเจนนะครับว่าราคาที่ถูกกว่านั้นไม่จำเป็นต้องขายได้มากกว่าเสมอไป ขณะนี้ก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายนะครับว่า Honda จะทำรุ่น Sport Adventure สี่ สูบเรียง ขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี หรือเปล่านะครับเพื่อมาต่อสู้กับ Versys หกห้าศูนย์ นี่คือสิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับ Honda ในปีหน้าและปีต่อๆไป ถ้ามีกระแสข่าวชัดเจนเมื่อไหร่นะครับผมจะรายงานให้ทราบทันที และในเบรกนี้เวลาหมดลงแล้ว ติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ